สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะป่าลงบัดสุโขทุกคนนะมันนี้สาวทองกับสิแกงหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้เนาะ เตรียมไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวทองปั่นยานางแล้วเนาะ มาตองมัน บ่ได้แกงหลายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิแกงพอดีกิน แกงพอดีกินสองคนเนาะ กินสองคนกับสองเงิน แกงถ้วยนึง เดี๋ยวจะต้องสิตำข้าวเบื่อใส่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อก็คือข้าวมาที่เขามาไว้เนาะ ตำกินกับสองเงิน แกงแล้วก็ตำกล้วยพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้เนาะ พริกพริกสด ใส่ได้ติ่งๆมานี่เนาะ สบายเฟิร์นตรงนี้เนาะ ติ่งมาอย่างเนาะ เดี๋ยวกดฟังก่อน
เธอสอบบ้านน้องจะบ่ เขาจะบอกว่าน้องเอาเครื่องให้เด้อลุงอยู่เรืออยู่ร้านตู้แก้วตา ฉันถามกินนี่เขาจะยังนำน้องเมื่อตอนแลง
เธอไปใช้ค่ะเธอไปใช้ ถามเบิ่ง ใช่หรอ สบาย เป็นบ่อยู่มานี่ น้องเจนนี่บ่อยู่ ยังบ่อ่านเนาะ เพิ่นไปงานโรงเรียนลูกเพิ่น เพิ่นบ่อยู่ แล้วเพิ่นสิไปใส่ต่อได้อค่ะ ใส่ ใส่ไปต่อพ่อแม่พี่น้องเลย จังถามสาวทองว่าสาวทองสิออกไปข้างนอกบ่ว่าซั่น พอเขาส่งไปก็ บ่ตอบให้เด้ เป็นเพิ่น แกงกินสองคนได้มันนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีหมูกินเด้อ สาวทองก็สิใส่เห็ดลงไป เพราะว่าเห็ดนี่มัน มันบ่เปื่อยเนาะ มักบวบกับอันมักเออนี่มันสิเปื่อยสาวทองสิใส่น้ำหลัง มาเฮ็ดกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายกินกับสายกินแล้วดิ สมชื่อสายกิน แกงพอดีถ้วยหนึ่งนะเบิดบ่เบิดก็อยู่ในนี่เนาะ โอ้มันนี่เปิดแก๊สง่ายมัน แบบบ่ยาก ล้างครกก่อน ลมเย็นละ ตอนนี้สะท้องสิตำกล้วยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวเงิน ก็จะกินตำกล้วยวะซะ ก็จัดตำกล้วยให้กิน นี่ค่ะ จะกินตำกล้วยก็จะจัดให้ อยู่กันสองคนเลยอยากกินตำนั่นตำนี่อยู่ เวลาเขาส่งไปกับบอเบิง อุ้ย นั่นคือดับ ไม่ดับเองอ่ะ อ่ะ ไม่เขียนตรงนี้ก็ได้ปะ เตาแก๊สตัวนี้ดับเองพ่อแม่พี่น้องเลย ง่ายมาใส่ตัวนี้แทน ยังบ่เบิ่งอยู่เลย ตื่นเป็นแห้งอยู่กันนี่ มาดับปึบเลย ตื่นเป็นแห้ง อันนี้เป็นมะขามพ่อแม่พี่น้อง เอาสิตำใช้สมมะขามเนาะ มันจะได้สมๆตำกล้วยต้องตำแบบเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน ตำกล้วยก็อยากว่าสันแกงไม่ก็อยาก เลยตำเลยพ่อแม่พี่น้อง ตำทีเดียวเลย ตำกล้วยตานี ฮ้อน คือสีฮ้อนๆแล้วค่ะ อยู่ข้างนอกก็เย็นอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเลย ลม กล้วยสองเงินเอามาแต่หน้าเพิ่น เพิ่นอยากแต่ว่าเนี่ยสาวทองบ่ตำให้กินซื่อบ่ฮับจ้อยบ่เบิ่งจ้อย เวลาเราส่งไปบ่เบิ่งจ้ะ เสียงประตูแล้วพ่อแม่พี่น้องตึงๆลมพัด จะต้องไปล็อกไว้ก่อนมันดัง ยังบ่เบิ่งอีก ตำตำ ตำใส่ผักกระแยงเด้อพ่อแม่พี่น้องตำกล้วยตานี จะต้องตำมาสามหมาก นั่นกินบ่เบิด สองคนกิน ต้องเอาเปรี้ยวๆหวานๆเลย ตำกล้วยมันจังแซ่บ มะนาว ใส่มะนาวน้ำ แกงหน่อไม้เราก็เดือดแล้ว ผักสะแยง ใส่ตำกล้วยพ่อแม่พี่น้อง ตำกล้วยตอนนี้ ต้องใส่ผักกระแยงนำ เสียง เสียงรถไฟ ตักละ ใส่ไปสองทัพพี อันนี้ใส่อันนี้ต่อ ตำกล้วยค่ะนี่ ชิมก่อนนะ อืม ตอนนี้เราก็สิเด็ดผัก รอใส่แกงหน่อไม้ก่อนปลาลงเลย ตำมานี่เราก็แล้วแล้วเนาะ เรียบร้อย ตำกล้วยตานี เสร็จเรียบร้อย ก็ใส่ผักแห้งลงไปค่ะ ลมเย็นเย็น อยู่นอกนะแต่ว่าอยู่นี่ร้อนร้อน สองช้อนน้ำตาล เสร็จแล้ว ตักกินมัน เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันเนาะบัดนี้ นี่ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเลย แกงหน่อไม้กับตำกล้วยของสาวทองบัดนี้เนาะ ไปกิน ไปโอเคสปาลุงเลยคลิปนี้เขาก็สิคอโตไปแล้ววันนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีเบิดสุขสู่คนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวทองนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ ไปละบ๊ายบาย